นอนเด้อล่ะหลับตาแม่สิกล่อม นอนน้ำล้อมในป่ายาสิ
คนเฮาแพ้ได้ก็ชนะได้
แม่ไปให้กะหมกไข่มาหา
บ่มีไผบ่เคยล้ม แต่ล้มแล้วก็ต้องลุก
แม่ ไปหน้ากะหมกปลามา
อย่ายอมแพ้อิหยังง่ายๆ
แม่ฮู้ว่าแสนชัยต้องเฮ็ดได้ แม่เอาใจซอยเสมอเด้อลูกเด้อ แสนชัยจงสู้เด้อลูก แม่ฮู้ว่าแสนชัยต้องเฮ็ดได้ได้เฮ็ดได้เฮ็ดได้ เจ็บหลายบ่ลูก บ่เป็นหยังเนาะงวดหน้าเอาใหม่
ขอบคุณครับแม่ จักมื้อผมสิให้ได้ครับ
แม่เอาใจซอยเสมอลูก
ครับ ผมสิบ่มีมื้อถอยครับแม่ครับ ผมจะแชมป์มาฝากแม่ครับ
เชื่อมโยงทุกความห่วงใยของคนไทย ไทยคม ดาวเทียมของคุณ